สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุขุนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนสายสายอันที่เขาป่ามานี่บ่แม่นมาหาเห็ดเด้พี่น้องจ๋าคุณยายบอกว่า ยายรวยกับยายมาน่ะมาขุดถั่วดินว่าซั่นว่า แต่เขามาแต่ดนแล้ว ก็เลยตามมาเบิงขุดถั่วดินอยู่ในอันในสวนในไร่ยายมา สวนมักแตงเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นมากับยายรวยสองคนเพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อเด้ตั้งแต่เก็บหมักแตงขาย แต่หมักแตงเพิ่นใกล้สิเบิดแล้วล่ะ ยังเหลือแต่ลูกปลาย บรรยากาศมื้อนี้ก็อยากแดดแหน่จักหน่อยเนาะ
เอาไปไปเอามือปิดอยู่เฮือนไม่แค่มือปิดอยู่เฮือนเลยตัดตัดตัดเอาจนเหงามึงอ่ะ
ขุดได้จักคู่ละนี่
ได้สอง
หังก็ได้สอง
สวัสดีพี่น้อง
สรุปมันแก่อยู่ยายมา แก่พอดีกิน
แบบกูพอได้กินดิ
เนาะ มันอยากออกหน่อบ่
โอ้ย
แต่ว่าถั่วดินนี่คันแก่แล้วเฮาบ่ขุดนี่มันออกหน่อเด้พี่น้องจักอะไรถั่วดินจักอะไรหญ้าหกพอปานกัน
เข้าทาง ท่านได้บ่ได้เขาก็เนื้อซับฝากไปเลย
ดีแต่ดินมันยังซุ่มอยู่ดินมันบ่แห้งเนาะเฮาขุดแล้วก็ง่ายขึ้นแล้วเขย่าเขย่าปลูกธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ถอนหญ้าอีกต่างหากหลายคนว่าเห็นอันสวนหกปานนี้หญ้าหลายปานนี้คือบอกคุณยายมาถอนหญ้าแน่ปะนะอย่าเอาละมาเถอะพี่น้องแค่เราอยู่บ้านเราก็เมื่อยแล้วบ่เห็นเราเข้าสวนหลายมื้อเด้อืมเราเราปวดขาถั่วดินเพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่พุ่นแหละตั้งแต่ฝนตกใหม่ปลูกถั่วดินนี่ก็ประมาณสามเดือนก็ได้ขุดแล้วถั่วดินน้อยหรือถั่วดินใหญ่ยายมานี่
อันเก่าถั่วดินน้อย
อืม
น้อยเม็ดแดง
มักแตงบ่ได้สุกบ่หรือว่ามันเบิดแล้ว
ยังบ่ได้หา
ชุกอยู่
เครือมันก็ตายตายสิเบิดแล้วเนาะมันเบิดแล้วเหลือก็บ่หลายเหลือแต่หมักปลายดูท่านผู้ชมนี่ถั่วดินเมืองแน่เครือมันนะ
เครือมันยาว
ยาวเป็นเมตรเพราะว่าหญ้ามันอันนั้นเนาะเมืองแน่พี่น้องอืมนี่ถั่วดินน้อยนะจ๊ะมันก็บ่ค่อยดกหรอกแต่ว่าก่อละกรรม
ใครแล้วกลับบ่ฮอดกลับอีกติ
มันป้าหกโล มันหนาหน่อยเนาะ
สิขุดขายบ่นี่
ขุดขายขุดกินอีกละ
เอา
มีผู้ซื้อกับขาย
เออ
ได้ยินยายอันได้ยินอำมาลาว่า ยายมาแล้วไปขุดถั่วดินขายเอาผู้ใดปัดสั่งถั่วดินเพิ่น
ขุดกินนี่ละ
ทันทีขุดคือบ่ทันได้ฮอดอันห่อข้าว แต่ว่าเพิ่นปลูกสองรุ่นเพิ่นว่าตัวปลูกก่อนนี่มันก็แก่ ก็เลยขุดก่อน ตัวปลูกนำหลังก็สิขุดนำหลังบ่ได้ขุดเบิด
จะตัดจะได้คือขาจ้ะ
ขุดอันห้องใช้ด้ามจก
เบิ่งฮะ เครือมันบักยาวๆเนาะ บักยาวๆหนึ่ง นี่ท่านผู้ชม ถั่วดินน้อย
เครือมันล่มไปมันก็ออกไปตามเครือมันเลย
เพิ่นหังก็ขุดสองคู่นี่ นี่แหละ ถ้าตาบ่ดีแน่ก็บ่เห็นได้ถั่วดินน่ะนี่แม่นพี่น้องนี่ มันปนกันกับหญ้านี่น่ะนี่ ถั่วดินเพิ่นน่ะ จักอันใดหญ้าจักอันใดถั่วดิน
แต่มาแก้อยู่เฮือนมาเก็บอยู่เฮือน
นี่
กราบสวัสดีพี่น้อง
ผู้ช่วยนี่เด้นั่งเก็บถั่วดิน
มาทางหยัง
อ๋อได้ครึ่งกระสอบแล้ว เอาสองคู่ได้ครึ่งกระสอบ
คู่เดียว
พกชับเอาเหงามัน
คู่เดียว
คู่ที่สองน้ำป่านะ
อืม แสดงมันก็หลายอยู่เด้นี่
นี่นะนี่ฮะ
เอาเอามีผู้ซื้อก็ขายเพิ่นว่า ขายโลเท่าไหร่มาโลละสี่สิบหรือห้าสิบ ยามนี่ก็สิอึดแน่เด้มันน้ำยามฝน ห้าสิบ
ทางหยาไปดอนเดียวหนึ่งนะ
นะจ๊ะ
จะได้มาทางกูมือไอ้นี่นะ
ยายรวยเขาว่าทางแล้วก็ปลูกมักถั่วเอ่อปลูก ปลูกถั่ว แท้จริงนะปลูกมันแก้วก็ได้ ขุดขุดคู่แล้วปลูกมันแก้วค่อยว่า พอดีเกี่ยวเขาแล้วก็มาขุด มันแก้วก็สองเดือนสองเดือนกว่า
ดอนร้อย ทางกกอันร้อยปลูกกกย่างมาทาง ทางทางมันไปแดดไปทางที่ธนห่มค่ะ
ใส่แล้วปลูกอันมักถั่วอันถั่วปีใส่
ปลูกใช่เลยนะเด็ก อันเป็นข้องมัน อาจจะปลูกมามาปลูกไม้แบบนี้มันเพื่อ
อันนี้ก็เครือมันเด้พี่น้องอันนี้สิเป็นมันเหลี่ยมเนาะ มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันธรรมศาสตร์มันที่มันเกิดจากป่าเนี่ย หัวมันสิยาวเรื่อยๆขุดถ่วมหัวพุ่น มีแต่เครือใหญ่
หาไม้ห้องเอาปะ
หาใหม่ลูกมาห้องตัดจังได้
เอาคือบ่สิสิเอามื่อเก็บอยู่เฮือนบ่เดี๋ยวนี้
แม่น
คือบ่ฟ้าวเก็บให้มันแล้วซะว่าบ่หลาย
โอ้ย
สิเมื่อกินข้าวเที่ยงพุ่นอันนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้ว
ไม่ได้ง่าย อ่ะตัดสักกระสอบตัดเงาเอาเงาสักกระสอบ
โอ้ยสิเก็บก้อยก็เดียวว่าเก็บอัน เก็บอัน หัวมันเพราะว่าตัดเหงาใส่กระสอบสิเมื่อเก็บอยู่เฮือน
อืม ไม่ใช่ถิ่มที่สลิง
นึกว่าอัน เก็บหมากมันแล้ว สรุปถั่วดินมันเป็นหัวมันเป็นหมากท่านผู้ชม มันอยู่ใต้ดินมันเอิ้นหัวบ่ นี่ นี่ เนาะ นี่ คือบอกเก็บให้มันแล้วขุดๆแล้วก็เก็บเก็บเก็บ
โอ้ย
บ่ได้ง่ายเนาะ
บ่ไหวได้
ยันบ่แล้วบ่ นึกว่ากระสอบมัน เฉพาะทั่วดินได้ครึ่งกระสอบที่ได้ได้
ทั้งต้นทั้งลำ
ทั้งต้นทั้งลำ เสียเมื่อเก็บอยู่เฮือนว่าซั่นว่า
เชื่อหญ้ากันได้ดอนหนึ่ง
พอมันสิเที่ยงแล้วเพิ่นยันบ่แล้ว
กินเขาแล้วก็สิได้มาอีกมาเสียหญ้า
แล้วสิขุดจักคู่ซะนี่
โตคู่นี่บ่พูดเบิด นี่คู่เดียวนี่เลยนี่ ตัวคู่นี่
สิได้มาเสียหญ้าคู่มื้อได้แบบนี้ เสียหญ้าต้นไม้ต้นตอกนี่นะ มันสิบ่ขึ้น
อันนี้ก็สวนสารพัดอย่างพี่น้องปลูกทั้ง หมักถั่ว ถั่วดิน หมักแตงหมักอื้อปลูกทั้งข้าว ข้าวกะว่านข้าวไร่ นี่เด้ ลุงเลินเอาหมักถั่วมาปลูกใส่
มังอื้อนะกะอ้ายจะซับเครือมันน่ะขอกระสอบโปกอยู่นะ
ถั่วปี
หมากใหญ่นะโฮโพนนะ
เอาไปเคลื่อน
มีได้หมากบ่
เพิ่นซับเครือมัน
อืมเดี๋ยวมันเหี่ยวนะขอกระปิด
แต่ว่าหมักแตงมันอันนั้นเบิดแล้ว ยังเหลือแต่หมักปลายมันคลอแค่แหละ นี่เพิ่นเก็บมา หมักอื้อหน่อยบักใหญ่เนี่ยเพิ่นไปซับเครือมัน บ่ทันได้แก่ อุ้ยหมักแตงสุกนี่สุกจนอุ้ยผู้ใหญ่เมื่อสิเฮ็ดอัน หวานรสซ่องแตงไทยนี่ ผู้ดีสุกพี่น้องหอมๆสุกคาเครือจนแตกเลย นี่ มันเหลือแต่หมากปลายมันเขาหลอกแค่แหละ แตง นี่ หมักแตง
อันนั้นปลูกน้ำลังอ่ะนั่นน่ะ ชุบนั่น เอาก็
ลงมาไหนมันห่อเนี่ยมันมีลมมันลงมาในโกนห่อ ลงมาจากตายนะไม่ลงมาแต่ว่ามีลมก็
ปลูกก็บ่ได้ซับหญ้า มันก็เลยหก
สองหมากสามหมาก
โอ้ยเบิดนี่ก็สิได้พร
โล
ห้าโลอยู่บ่ ข้อยนึกว่าได้เครื่องกระสอบนึกว่าเก็บแล้ว
โอ้ยหยิบเลยมันใช่
คือสิบ่ได้ขายดอกพี่น้อง
อืมพี่น้องเยอะ <laughs>
เอามาต้มสู้กันกินแล้วก็เบิดแล้ว นึกว่ามันหลาย
ได้
นึกว่าได้เครื่องกระสอบที่ได้ได้ ทั้งเหงาทั้งเครือ
เอาปิดไปได้ครึ่งนึงนั่นแหละ เพื่อสิปิดแล้วมันบ่ได้น้อยเลย เครือมันลามมาหาหมากแล้วมันต้องลงทีเดียวถ้ามันบ่หกเนี่ยมันลามไปมันก็เป็นหมากไปตามเครือมัน
มักแตงถ้าผู้สุกเบิดและบ่ยังมีอยู่
นี่แต่ยังเคี้ยวอยู่
ยังเหลือแต่หน่วยปลายมัน
ข้าวละหมาก
แดดออกมาแล้ว
อืม
ถ้าลงมาก็แดดมันขึ้นไปพักผ่อน
บด
ห่ม มันเป็นบรรยากาศเนาะ
อืม
ลุงเลื่อนไปใส่ไปเลี้ยงงัว
สองชวนเธอใกล้ชะ
สวนทุรินน่ะ
กำลังเออ
ไปชาบโคตนาไปมาอ้อมจ้ะ
อ้อมบินเขา
เอาอีกเลย
อันสวนยายรวยที่เฮ็ดหัวข้าง
ตะกี้ว่าจะอ้อมไปบ่พัฒนา
ที่อำมาลาน่ะตอนนี้นะพากันปลูกถั่วดิน
พัฒนาเอาหม้อม
เออมันก็อยู่ในใส
นะ
เอามัน
นี่ฮะก็ขุดคู่สองคู่นี่
งานอีก
แต่ว่าปลูกมันแก้วนี่เป็นตาสิงามแต่ได้ดินนี่ อันนี้มันเป็นดินอยู่ในอัน ในป่าเนาะเขาเอิ้นดินไร่ปลูกหมักแตงไร่ปลูกข้าวไร่ นี่ก่อข้าวก็งามอยู่เด้ หว่านไปแถวป่าเนี่ย แล้วเราก็มาหาเกี่ยวเอา ข้าว
ทางเนี่ย
มองงามมองขี้ลายพุ่นละละหว่านไปฮอดพุ่น อันนี้คือขุดถั่วเด้พี่น้อง
บ่เป็นคุดอีหยังได้
ยายรวยว่าถ้าสิมานั่งเก็บผู้เดียวกับพวกสิแล้ว บ่ายโมงก็จักแล้วบ่แล้ว เพิ่นก็เลยตัดเอา เอาแต่เหงามันเอามาเก็บอยู่เฮือนเพิ่นว่า
มายามค่ำนี่ก็สิฮ้อนเนาะ แดดก็แดดก็ดอกกระเดียจักแดดยังอะลูก
ตัวมีป้องอยู่หักลมนะบ่เข้า
มีป่าหกลาย
จักอะไรถั่วดินจักอะไรหญ้าพี่น้อง
เลือกเอา
จนบ่เห็นต้นถั่วดิน อืม
ผู้ทางหญ้าก็จนบ่ไหวเลย
แต่ก็พอได้เก็บอยู่ ก็มีหัวมีหมากอยู่
ปลูกตามมีตามเกิด
เป็นก็ได้กินบ่เป็นก็บ่กิน
เอ้าเก็บบ่เดี๋ยวนี้
มันเสียหญ้าเสียโยน
เก็บหรือตัดเอายายรวย
มานั่งเก็บอยู่นี่บ่
เยอะ มากันช่วงจะหมากระเก็บ
พันย่ำใส่กัน
พวมมันมืดฝนเนี่ย
ชอบแล้วนะ
ตอนนี้มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ฝนบ่ตกสองมื้อ สามมื้อนี่แหละ
สิมาเฮ็ดอยู่นี่บ่ได้ได้เลยนี่ ฮ้อนเอาแท้ๆไม่เชื่อเก็บงอมๆโอ้กู
เป็นเสียมาเชียร์หญ้าอยู่นี่บ่
เบิ่งให้ยายมา นี่ไง ท่านผู้ชม อืม ถั่วดินนะจ๊ะ เออ อืม
มันก็ดกเติบไปได้ดีสิ
ก็สิได้หลายโลอยู่ค่อยว่า
มันเต็มกระสอบ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวชอบ
ปลูกแบบธรรมชาติ
ปลูกหญ้าก็บ่ได้เสียให้ ปลูกธรรมชาติค่ะธรรมชาติแน่เนาะ
ปลูก
หญ้าจนบ่ได้เสีย
ก็ยังว่าธรรมชาติ
ปลูกป้าปลูกทิมย่ามเป็นหมากแล้วมาก้นเหนา
ขนาดมักแตงเรายังปลูกไว้
ย่ามหมากเขามาเก็บเอาเนาะ
ยามหมากสุกแล้วมาเก็บเอายังได้กินเสย
ยังได้ยังได้หลายทะเลสอบพุ่นเด้อ
เออ เออ แล้วขายแต่เราบ่ค่อยได้ขายเราได้ขายจักเทื่อได้ขายสองสามเทื่อ
เบิดละบ่แถวนั้นละเช้าแตงชุกนะ
ฮะ
แถวมันน่ะเบิดละบ่
ยัง
ยังเหลือแต่หมากปลายมันแหละ
มักแตง
เลือดสมัครป่า
เครือมันก็ตายไปแล้ว มันหมดฤดูมันแล้ว
เอามาตัดแล้วนะป้า
เอาปลามันหกแล้วมันย่อลงเป็นหมากบ่ได้นี่นะ
บอกคันอยากให้มันเป็นหัวต้องถม
อืมโอ้
ถมกิ่งมันน่ะ
มันเป็นตามเวลามันไปนี่
แล้วมันก็สิ หัวมันนั้นเป็นตามติ่งมันพี่น้อง ติ่งมันลงดินแล้วก็เป็น
มาโทรครูออกนี่ยังไง
เอาไปตัดเอา
เจ้าสิมานั่งเก็บอยู่นี่คือสิบ่แล้วดอก
ฮ้อนก็ฮ้อน
มันอยู่กลางป่ามันเลยบ่มีลมเข้าพี่น้องมึงนะ
มันล้มบ่มีเขา
ป่าแถวนี้หกหกมาหาเห็ดก็บ่ได้ส่วนใหญ่มีแต่ พุ่มน้ำมักเล็บแมวอืม มันหก
เออเออกระสอบ
มันเลยบ่มีอากาศเข้า
แล้วมันอยากตายคนก็ได้
ไปน้ำล้างตัวนี้
มันอยู่โกนห้องแล้วอุ้มมันอ้อมอุ้มมันก็ยังบ่หกขาหกแห่
นี่ไงถั่วดินในคุยายรวยเนี่ยเอามาเบิ่งดู
นี่
ท่านผู้ชม ถั่วดินน้อยมาลองต้องแต่ง อันที่เต็มในโบแม่นเก็บแล้วเด้ ทั้งรากทั้งเงา
มันบ่ไหวอยู่ในโกนห้องนี่ ใจขาด
มีอะไรก็แม่นเมื่อเก็บอยู่เฮือน นั่งเก็บตามสบายเลยอยู่ห้อง
นั่งเก็บนอนเก็บเปิดพัดลมพัดอยู่
มันฮ้อน
บ่ไหว
เบิดละบ่ ขุดเท่านี้แหละที่เหลือกะเดี๋ยวขุดน้ำหลังเพิ่นว่า มื้อนี้ขุดซ้ำนี่ แท้จริงก็ยังหลายอยู่เด้ฝั่งนั้นก็ยังอยู่ อันนี้ขุดไป สองคู่นี่ สามคู่นี่
นี่ก็เป็นลมอยู่นี่เนาะ โอ้ คือธรรมดานี่นี่ปวดห้อง มันลมบุเขา ขึ้นไปโคกเพราะคือว่าลมวีวีจักหน่อยอยู่ ขี้ข้านก็บ่มาแมลง
ได้สองกระสอบ พี่น้องจ้ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ตามมาขุดถั่วดินยายมา เมื่อแล้วพี่น้อง สบายดี ไปไปไป ฮ้อน เมื่อเก็บอยู่เฮือนเผื่อเพิ่นตัดเอาเป็นเงา